ครับ สวัสดีครับ ผมนายเทวิน ปิติวัฒน์พงศ์ครับ นายอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทครับ การดำเนินการ ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลเนินขามเป็นไปตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในเรื่องของการ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งปัญหามลภาวะ เกิดจากปัญหาเรื่องการจัดการขยะนะครับอำเภอเนินขามก็ได้ให้ความสำคัญกับการ จัดการขยะมูลฝอย ซึ่งการนำขยะบางส่วนมากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 3 แห่งนะครับ ดำเนินการภายใต้หลัก 3R นะครับ คือ ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็ การดำเนินการของเทศบาลตำบลเนินขามนะครับ ก็มี ชุมชนเข้าร่วมจำนวน 9 แห่งนะครับ มีสมาชิกจำนวน 475 คนนะครับ สามารถจัดการขยะได้เดือนละประมาณ 300ถึง500 กิโลกรัมนะครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็เงินรายได้จำนวนดังกล่าวก็ได้นำมาใช้ในเรื่องของการ จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับ กรณีที่มีการเจ็บป่วย แล้วก็เข้าพักในการ รักษาพยาบาลของสถานพยาบาลของรัฐนะครับ การดำเนินการ จัดการธนาคารขยะของ เทศบาลตำบลเนินขามนะครับ ซึ่งได้รับการพิจารณาให้เป็นต้นแบบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆนำไปใช้นะครับ ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2567 นะครับ ก็เป็นการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ สามารถ ลดปริมาณขยะนะครับที่ต้องขนไปกำจัดนะครับ สามารถลดงบประมาณในการดำเนินการเรื่องการจัดการขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถให้องค์กรปกครองส่วนท้อง
ครับผมนายจรูญ จินนารัตน์นายกเทศมนตรีตำบลเนินขามในการขับเคลื่อนธนาคารขยะของเทศบาลตำบลเนินขามเริ่มจาก จัดตั้งธนาคารขยะเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะครับ โดยจัดกิจกรรมทอดผ้าป่า ขยะเพื่อสมทบทุน โดย ในการจัด ตั้งธนาคารขยะการบริหารงานของธนาคารขยะมีคณะกรรมการธนาคารขยะ โดยมีนายวิหารแสนอ้วนรองนายกเทศมนตรี ตำบลเนินขามเป็นประธานคณะกรรมการมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของ ฝ่ายทะเบียนและสมาชิก และบันทึกข้อมูลฝ่ายการเงินบัญชีฝ่าย จัดซื้อฝ่ายขายฝ่ายประชาสัมพันธ์ และฝ่ายติดตาม และประเมินผลในการจัดตั้งธนาคารขยะ มีกำหนดรูปในการ รับซื้อจากสมาชิกธนาคารขยะ เดือนละหนึ่งครั้งโดยมีผู้ประกอบ การจำนวน 1 ราย โดย มารับซื้อต่อจากธนาคารขยะ มีการกำหนดสวัสดิการเป็นเงิน ชดเชย รายได้ระหว่าง การรักษาพยาบาล ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 475 คน คิด เป็นมูลค่า 5,363 บาท 44 สตางค์ ในการขับเคลื่อนธนาคารขยะเทศบาลตำบลเนินขามเล็งเห็นความสำคัญ ในการ จัดการขยะ ต้นทางโดย ให้มีการนำขยะรีไซเคิลที่มีการคัดแยกเพื่อนำมาเพื่อ มูลค่าและ ขยายผลการดำเนินการ ในงาน ไปสู่ชุมชน ในพื้นที่เทศบาลตำบลเนินขามต่อไป